SUKI KING สร้างเรื่องอีกแล้วค่ะ ล่าสุดชีเสิร์ฟโปรแรงฉลองครบรอบ 1 ปี เปิดตัวบุฟเฟ่ราคาใหม่สุดจึ้ง Platinum 399 บวก ให้ทุกคนมาอิ่มคุ้มระดับพรีเมียมกันแบบเต็ม max พร้อมยกขบวนลายอาหารมาให้ฟินกันแบบจุกๆ จัดเต็มกันมากกว่า 120 เมนู คือเยอะจนงงว่าเขาทำราคานี้ได้ไง แล้วคือทานไม่อั้นกันยาวๆถึง 2 ชั่วโมงเต็ม บอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้ม แบบไม่มีที่ไหนกล้าให้อย่างนี้แน่นอน
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ SUKI KING สาขาลิตเติ้ลวอล์กรัตนาธิเบศร์สาขานี้ space ใหญ่กว้างขวาง มีที่นั่งให้เลือกเยอะเลยครับสำหรับราคาบุฟเฟ่ก็จะมีให้เลือกกัน 3 ราคา ขึ้นไว้ให้ตามนี้เลย และวันนี้ขอจัดแบบโหดสุดไปเลยครับ กับตัว Platinum 399 บวกเริ่มต้นกับเมนูเรียกน้ำย่อย ที่คุณแฟนผมก็ชอบหนักมาก กับลาบปลาหมึกยำสาหร่ายวากาเมะน้ำมันงาตำหลวงพระบาง รสชาตินี่ต้องบอกเลยว่าแซ่บลงตัวเปรี้ยวเผ็ดครบรสเปิดต่อมรับรสได้ดีสุดๆ
ต่อกันที่เมนูกุ้งอีกหลากหลายแบบ ทั้งกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งคั่วพริกเกลือ ทั้งแคลิฟอร์เนียกุ้งมาโย กุ้งซูชิ ซูชิกุ้งซอสมาโยไข่กุ้ง แต่ละจานคือดีงามบอกเลยว่าทำถึง และสายหม่าล่าแบบเรานี่คือร้องว้าวไม่หยุดเลยค่ะ ร้านเสิร์ฟของมาให้แบบไม่มีกั๊กทั้งเนื้อทั้งหมู กุ้งแม่น้ำกุ้งแก้ว ปลาหมึกหอยแมลงภู่ ผักสดๆ ลูกชิ้นอีกสารพัดแบบ อันนี้ของชอบเลยกับมันหนึบฟองเต้าหู้ ไส้เป็ดก็มาสบายนางก็มี น้ำจิ้มนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรเด็ด มีมาให้ถึง 5 แบบ ส่วนตัว love น้ำจิ้มงาสูตรลับเฉพาะของ SUKI KING อันนี้ อร่อยเข้มข้นครบจบในตัว จิ้มกับอะไรก็อร่อย ยิ่งน้ำซุปของเขานี่ก็ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ สั่งมาเป็นซุปหม่าล่าและซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยเลิศทั้งสองแบบติดใจมากๆ
ของทอดของทานเล่นก็มีนะครับ มาตักกันที่บาร์ตรงนี้ได้เลย น้ำก็มีให้เลือกเยอะ add-on 39 บาท ได้ทั้งน้ำอัดลม slushy ชาเขียว และอื่นๆอีกเพียบ คือเดินเลือกกันแบบเพลินๆได้เลย
ท้ายด้วย dessert ที่อร่อยฟินจนยิ้มแก้มแทบแตกกันทั้งสองคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวาฟเฟิลน้ำผึ้งอัลมอนด์ลอดช่องสิงคโปร์ไอศครีมไข่ผำที่อร่อยตะโกน บอกเลยว่ามื้อนี้คือ complete มากๆ อิ่มอร่อยทั้งคาวและหวานกันไปเลย
บอกได้เต็มปากว่าการได้มากินบุฟเฟ่ที่ SUKI KING คือ happy ที่สุด อิ่มอร่อยกับวัตถุดิบพรีเมียม ในราคาที่จับต้องได้ พร้อมรายอาหารแน่นๆ ที่เสิร์ฟมาให้แบบไม่มียั้งจนเรากับแฟนพูดตรงกันเลยว่าจะต้องกลับมาซ้ำที่นี่กันอีกชัวร์ๆใครใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นได้เลย ขึ้นไว้ให้ตามนี้แล้วนะครับ
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย